สวัสดีครับทุกท่าน พบกับการรายงานข่าวสงครามรัสเซียยูเครนครับผม ประจำวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ และนี่ก็เป็นวันที่ 734 เข้าไปแล้ว จะเป็นยังไงกันนั้นมาเริ่มกันเลยครับ กระทรวงกลาโหมรัสเซียได้รายงานว่าในทิศทางคุปยาสนั้น จากการโจมตีของหน่วยซาปาร์ต่อกองกำลังของยูเครน ซึ่งเป็นหน่วยกองพลทหารราบที่ 143 และกองพลทางอากาศที่ 25 ของยูเครน ได้ถูกโจมตีใกล้กับพิโคโลโทเน่ ภูมิภาคคาคอฟ และก็เทอร์เน่ครับ ในโดเนส นอกจากนี้นั้นยังมีการต่อสู้ใกล้กับสถานีรถไฟเซนคอฟคาในภูมิภาคคาคอฟครับผม ยูเครนนั้นสูญเสียไปมากถึง 180 นาย รถถัง 1 คัน ยานยนต์ 3 คัน และก็ปืนใหญ่ M777 1 กระบอก ปืนครก 1 M198 และ D20 อีกอย่างละ 1 กระบอกครับ ในทิศทางของโดเนสนั้นหน่วยของกองกำลังเซาท์ได้ปรับปรุงตำแหน่งของตนเองในแนวหน้า และก็ได้เอาชนะกองกำลังของกองพลยานยนต์ที่ 22 28 และ 92 ของยูเครน ใกล้กับคลิชิปกา เดลิปกา คูไดโยบอบกา ในส่วนนี้นั้นทางยูเครนสูญเสียทหารมากกว่า 360 นาย รถถัง 1 คัน ยานเกราะต่อสู้ 2 คัน และยานยนต์ทหารราบ 4 คันครับ แล้วก็จากการจู่โจมด้วยปืนใหญ่ของรัสเซียนั้น ปืนใหญ่ M777 1 กระบอก ปืนใหญ่อัตราจรพานเซอร์ 2,000 แล้วก็ D20 อีก 1 กระบอกถูกทำลายครับผม รวมถึงคลังกระสุนอีก 1 แห่งด้วย ในทิศทางของอดิปกานั้นหน่วยของกลุ่มกำลังเซน ได้ทำการโจมตีและก็ยึดแนวป้องกันของยูเครนได้ ซึ่งกองพลจู่โจมที่ 3 ของยูเครนทำการป้องกันณจุดนี้อยู่ร่วมกับกองพลป้องกันดินแดนที่ 107 ใกล้กับเมืองโทเนโกเย่ครับผม นอกจากนี้นั้น ทางยูเครนยังพยายามทำการโจมตีตอบโต้จำนวนถึง 7 ครั้งครับ ใกล้กับโนโวโกไซโกเน่ เลนินสโกเย่ ลาทอชกิโน และก็โนโวบักมุตตอฟกาครับผมในโดเนสเช่นกัน ซึ่งสังเกตได้ว่าณตรงจุดนี้นั้นยังมีการรบอยู่เรื่อยๆครับ ซึ่งทางรัสเซียนั้นยังไม่สามารถยึดพื้นที่ได้อย่างเบ็ดเสร็จครับผม ประกอบกับทางยูเครนนั้น มีการเสริมกำลังทหารเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ ไม่ได้มีการขาดแคลนกระสุนปืนใหญ่ณจุดนี้ครับ เป็นไปได้ว่าณตอนนี้ทางยูเครนได้สถาปนาแนวรับตรงจุดนี้ไปเรียบร้อยแล้ว มาดูในทิศทางด้านทิศใต้ของโดเนสกันบ้าง กองกำลังรัสเซียนำโดยกลุ่มกองกำลังวอสต็อก ได้โจมตีด้วยเครื่องพ่นไฟหนัก TOS-1A ต่อกองพันทหารราบเครื่องยนต์ที่ 72 และ 58 และกองพลที่ 121 ของยูเครนให้กับโนโวโดเนสโคเย อูเกลดา และสตาโรมาโยสโกเยครับผม นอกจากนี้นั้นทางกองทัพยูเครนได้พยายามทำการโต้ตอบในจุดนี้ ในพื้นที่โนโวโดเนสโกเยครับแต่ว่าการโต้ตอบนั้นไม่เป็นผล ได้ถูกกองทัพรัสเซียขับไล่กลับไปครับผมเป็นเหตุให้มีทหารมากกว่า 140 นายรถถัง 2 คัน และ เครื่องยิงจรวด MLRS หลายลำกล้องจำนวน 1 คันถูกทำลายไปด้วย และยังรวมถึง ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์บูโคเวล AD 1 อัน และคลังกระสุน ที่เป็นคลังส่วนหน้าของยูเครนอีก1แห่งครับผม มาดูในที่ทางของเคอร์ซันกันบ้างครับ จากการประสานงานของกลุ่มดนิเปอร์ ได้โจมตีพื้นที่รวมพลและก็อุปกรณ์ของ กองพลยานยนต์ที่ 28 และ 65 ของยูเครน ในราโบติเน่ เชอร์บากี้ครับผม และหลังจากยึดตำแหน่งชั่วคราวของกองทัพยูเครนได้ กองทัพยูเครนได้ทำการโจมตีโต้ตอบ กองทัพรัสเซียโดยกลุ่มโจมตีของกองพลน้อยที่ 15 ของยูเครนนั้นถูกโจมตี โดยกองทัพรัสเซียที่เข้าทำการป้องกันตำแหน่งที่ยึดได้ในก่อนหน้าครับผมเป็นเหตุผลทำให้ สูญเสียทหารชีวิตมากกว่า 30 นาย แล้วก็รถยนต์ 3 คัน ระบบปืนใหญ่ M777 1 กระบอกครับผม นอกจากนี้นั้น การบินทางยุทธวิธี การใช้โด UAV กามิกาเซ่ขีปนาวุธระยะไกลและปืนใหญ่ ยังได้ทำการโจมตีในพื้นที่ต่างๆของยูเครนรวมเป็นจำนวน 127 แห่งครับผม และหน่วยป้องกันภัยทางอากาศได้ทำลายขีปนาวุธที่ยิงจากจรวดหลายลำกล้องฮิมาร์จำนวน 6 ลูกครับผม แล้วก็มีข่าวออกมาอีกว่าณตอนนี้ ทาง กองทัพรัสเซียนั้นได้ทำการนำกองกำลังขนาดใหญ่ไม่ต่ำกว่า 5-6 กองพลครับ ที่ประจำการอยู่ในไครเมียได้ทำการเคลื่อนเข้าสู่ ทางตอนใต้ของโดเนตสและพื้นที่อื่นเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจะมีข่าวอัปเดตต่อไปครับในส่วนนี้ อัปเดตสถานการณ์ในอดิฟกาเพิ่มเติมครับ เปโตรสโกเย หรือเดิมชื่อสเตโพโวเยครับผม หลังจากที่กองทัพรัสเซียนั้นได้ยึดโรงงานโค้กได้และก็ทางด้านเหนือของอดิฟกานั้นกลายเป็นเขตสีเทาครับผม หลังจากการสู้รบอย่างหนักจำนวน3 วัน ทางยูเครนนั้นได้ล่าถอยไปยังเบอร์ดาชี และก็ ทำการโจมตีตอบโต้ทางทิศทางตะวันตกของเพโตรสโกเยครับ แล้วก็มีรายงานเพิ่มเติมอีกว่าเบอร์ดาชีนั้น ได้ถูกทางการยูเครนเข้าควบคุมอย่างสมบูรณ์ครับแล้วก็โอลอฟกานั้น ทางยูเครนก็ได้ถอยไปตั้งรับแล้วก็สถาปนาแนวรับไว้อย่างสมบูรณ์เช่นกัน ส่วนลาทอสกิโนนั้น พื้นที่มากกว่า 80% ตกอยู่ภายใต้การยึดครองของกองทัพรัสเซียเรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางยูเครนนั้นได้ถอยร่นเข้าไปตั้งรับอยู่ในโอลอฟกา ที่กล่าวมาข้างต้นครับ ซึ่งในขณะนี้ยังไม่มีภาพถ่ายหรือว่าหลักฐานยืนยันครับผม แต่ว่าน่าจะออกมาในเร็วๆนี้ครับ ในเซเวอร์โนเอ ส่วนหนึ่งของหมู่บ้านนี้ตกอยู่ภายใต้การยึดครองของกองทัพรัสเซียครับผม แต่ว่าณตรงจุดนี้ก็ยังเป็นพื้นที่สีเทาครับเพราะต่างฝ่ายต่างก็ทำการยิงตอบโต้แล้วก็ต่อยึดพื้นที่กันไปกันมา ซึ่งในระหว่างวันนั้นก็อาจจะมีการเปลี่ยนมือกันไปหลายครั้งได้ครับผม และสุดท้ายในโทเนโกเอครับผม มีรายงานการต่อสู้ในโทเนโกเอ ซึ่งณขณะนี้ก็ยังเป็นพื้นที่สีเทาเช่นกัน และก็สำหรับการรายงานข่าวสรุปสถานการณ์ของ วันที่ 26 ตามเวลาบ้านเราแต่ทางรัสเซียก็ยังเป็นวันที่ 25 พฤษภาคมอยู่ครับผม เพราะฉะนั้นแล้วผมจะนับวันที่เริ่มต้นของสงครามจะพอว่าเป็นวันที่ 734 ก็แล้วกันครับมันจะได้เข้าใจง่ายดี สำหรับวันที่ 734 นี้ก็คงต้องขอหยุดการรายงานเพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ ในรายงานข่าวฉบับหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกท่านและขอบคุณที่ ทุกท่านทำการรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน